ขอนี่ก่อน สวัสดีค่ะ มาพบกับเปรี้ยวในช่องโชกุนโชกิน มื้อนี้เปรี้ยวได้ลูกหว้าพี่น้อง ลูกหว้าแล้วก็มีบักม่วงมาแกมนำ <laughs> นี่เปรี้ยวไปเก็บมาเองได้ตาบักใหญ่นึงมีแต่พวงใหญ่ๆมีแต่หน่วยใหญ่ๆจ้ะนี่ อันนี้เปรี้ยวคลุกพริกเกลือแล้ว ขอนี่ก่อน แซ่บ <laughs> องุ่นไทยบอกพี่น้อง <laughs> ผลไม้บ้านๆเนาะ แต่เป็นเด็กน้อยเนี่ยใครเคยกินนะ แซ่บมาก มะม่วงน้ำปลาหวานพี่น้อง มื้อนี้น้ำปลาหวานแบบใส่ข้าวคั่วนำ คิดอยากนะ อันนี้ก็ใส่ ว่าสิให้กะปิหวานกะปิเบิด หอมแดง เห็นพี่จอยกิน เห็นเพิ่นเอามากินก็เลยอยู่บ้านเฮาก็มี บ่ได้ซื้อพร้อม ก็เลยไปเก็บมา คันมันยังบ่ไหวเดี๋ยวเปิ้นสิพาไปเก็บ หลายคักอยู่รอบบ้านเพิ่น ฝนมันตกใส่ไง มันแตก แซ่บ ดกจนว่าเป็นปุ่มเป็นปุ่ม บัดนี้ไปบ่ได้เอาโทรศัพท์ไปเลย เม็ดใหญ่เนาะ กินเปล่าๆก็แซ่บแล้ว คือบักองุ่นเนาะ ให้อวดในเด้อพี่น้อง หวาน คันบ่มีเม็ดนี่คือสิดีกว่านี้เนาะ รูดเอารูดเอาเนาะ หน่วยใหญ่หน่วยน้อยปนกันไปจ้ะ <coughs> มันคนละต้นนะ มันหลายต้นแฮง <coughs> สำลักยังข้าวคั่วพี่น้อง ว่าแล้ว เบิ่งเชื่อน ปานซื้อเนาะ บักม่วงต้นหน้าบ้านจ้ะ กำลังทยอยสุกเบิดละ มันต้องคายเม็ด คันกินบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยจ้ะ ซ้ำมันถืกฝนพี่น้อง บ้านเปรี้ยวฝนตกแฮงแฮง นี่ว่าไง ว่าบ่เผ็ดก็เผ็ดอยู่จ้ะ กินบ่เบิดดอกพี่น้อง เอามากินสู่เบิ่งซื่อ ว่าแถวบ้านเปรี้ยวน่ะหลายหลาย ผู้ใดอยากก็มาเด้อบ้านเปรี้ยว สิพาไปเก็บเอา มีผู้ใดกินไหนมันบ่ กินเม็ดมันน่ะ บ่กล้ากินดอก แต่น้อยๆ อ่ะ พ่อตาบอกว่าอย่ากินเม็ดมัน เดี๋ยวมันสิไปเกิดอยู่ในท้อง <laughs> บ่กล้ากินนะ เอาละจ้ะ อิ่มแล้ว ฉุนข้าวคั่วพี่น้อง แซ่บแล้วก็หลายคัก บักหว้าอยู่เลาะบ้านเปรี้ยวนี่ เอามากินสู่เบิ่งซื่อจ้ะ กินบ่เบิดดอก บ่แม่นน้อยๆ จ้ะ กะต่าบักใหญ่เปรี้ยวเอามา ขอบคุณพี่ๆ FC ที่ติดตามรับชมคลิปมื้อนี้เด้อค่ะ คันมักกะฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจเปรี้ยวนำแหน่เด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ <coughs> ฉุนพี่น้อง <coughs> ฉุนข้าวคั่ว